โอ้ยมาเนาะมาเนาะมาเนาะสวัสดียามมื้อเสาร์ครับผมสวัสดีตอนเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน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 ครับผม น้ำตาจะไหลอ่ามือนี้นะครับเนาะสุดรอคนเก่าคนเดิมครับผมน้ำตาจะไหลสุดรอพนะกระลอยดีเลยนี่ครับผมจะพามาเอามิมครับผมนี่เรียกว่ารังผึ้งรังเล็กๆครับนี่เนาะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผู้ชมสักหน่อยนี่ครับผมกินหวานหวานหวานเจี๊ยบครับผมเพราะว่านั่นโอ้ย นี่ครับมากับสัตว์เลี้ยงรู้ใจครับไอ้ขี้คร้านครับผมนี่ละไปใส่ไปกันครับผมนี่ละ อาจจะเป็นเทคนิคง่ายๆของผมนะครับนะผมเรียนรู้มาจาก YouTube ครับผมโว้ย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 แต่ว่าขั้นแรกขอเสยผมยังรอๆอยู่ครับผมเนาะนั่นละ หาพี่สาวทุกหน่อยเบิ่งแล้วมันต้องเป็นตะกินครับผม <laughs> โอเคผมขั้นแรกนะครับผมจะเตรียมการครับผมผมไปดูมาจากไอ้เรียกว่า นายต้อมครับนายต้อมคนทำมาหากินนะครับช่องทำมาหากินนะครับนี่ละเพื่อจะได้นี่มันจะมีอุปกรณ์การเอาครับผมไม่เขินไม่เหมือนเซียนเร็วครับเซียนเร็วห้าตันบอกว่าถ้าจะเอาขอเขาดีก็ได้พนะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นยางไปดีปลวพระขอแต่ว่าขอเขาพนานละครับหาโตครับกลางหน้าผากครับผมโอ้ไม่รู้เรื่องเลยครับคือเซียนเร็วครับเร็วห้าตันผมนี่วิธีการง่ายๆนะครับเนาะปกติเขาจะใส่นะครับเนาะเขาจะใส่ใบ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 สะเดาไปครับใบสะเดาเนาะ แต่ผมเปลี่ยนวิธีการของผมผมจะใส่ใส่ใบยูคาครับผมนี่มันได้ที่กันครับมันจะบินมันจะเป็นที่มันจะกินฉุนก็มากินฉุนนะครับมันจะนี่ครับในป่าดงยูคาเอ้ยมาทงมาทักยาถ้าถือคมคืนก็พอ <laughs> น้ำตาจะไหลนี่ผมอ่ะขั้นแรกผมจะเตรียมการนะครับนี่ผมจะขอขออนุญาตตั้งกล้องนะครับโอ้นี่ขาตั้งกล้องชิ้นที่พิเศษครับซื้อมาห้าห้าพันกว่าบาทครับสนใจทักแชทครับผม <laughs> ราคานี้ไม่ได้บอกผ่านครับผมนี่นี่นี่ครับผมเนี่ย ทุนน้อยครับ <laughs> เดี๋ยวขอขออนุญาตตั้งกล้องนะครับเนาะ ผมเอาเลี่ยมเลยนี่เนาะมันจะเห็นหนาวแล้วลองผมนะโอ้เดี๋ยวผมเอาเอาเลี่ยมครับผมดูมุมกล้องครับดูครับว่าดูเรครับดูเรเนาะ โอ้ได้กันได้ได้เสียครับได้เสียอาจจะมีการเลียดในเกิดขึ้นครับนี่ละ เดี๋ยวขออนุญาตทำคบเพลิงครับผมเนาะ อ่าผึ้งนี่ไม่จำเป็นต้องไปขอเขาดีๆครับผมขอยังไงเขาก็ต่อยครับเขาตอดครับ <laughs> อ่านี่ครับมาวิธีการที่ดีสุดนี่ครับทำคบเพลิงครับนี่ละ แต่ตอนนี้เขาเขาเรียกว่าการรมควันนะครับว่ามันว่ามันว่ามันเอาเอาไฟเผานะครับเขาเรียกว่ารมควันให้ควันมัน เกิดมันทูทูทูใส่ทั้งมิมนะครับเนาะมันสิมันสิสามารถชะลอที่มันแตกบุ้งบังบังนะครับมันสิเป็นมันสิมันสิอ่อนโตนะครับประมาณเขาเรียกว่าอย่างละประมาณนี้ครับมันจะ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 ไม่ดุครับผมนี่ละ ขออนุญาตตั้งกล้องครับผมโอ้ยแต่วันนี้ก็เจียงก็สั่นมากขออนุญาตนะครับเนาะจะจอบบางครั้งก็ได้ไม่ทราบตำไหน <laughs> จังไรนะเจ้าเนี่ยถ้ามันจังไรก็ไม่ใช่ผมครับผมอ่าเดี๋ยวผมขั้นแรกผมจะยางไปหาครับผมหาเคียไม้ครับนี่คือเคียไม้เคียอะไรครับเขาเรียกว่าเคียสูดครับผมนี่บาทผมเรียกว่าเคียสูดเนาะผมนะผมจะเอาเคียสูดมันเคียครับผมเถาวันครับเถาวันนี่ครับ ยาไปหาบังได้ก็ได้ยาไปเลยครับว่าแต่เป็นเถาวันคือเถาวันผมบื้อนะ ว่าไปว่าผมอิจฉาความรอเจ้าของผมลงหมักเจ้าของเนี่ยแล้วล่ะเฮ้ยน้ำตาจะไหลครับนี่เนาะ ขั้นแรกเขาเรียกว่าเชียร์สูตรครับโอ้ได้ขอออกกล่องจากนั้นเนาะออกทีนิดหน่อยอย่าเพิ่งใจขาดเนาะนี่ครับเชียร์สูตร อันนี้จะเป็นกิ่งไม้ครับนี่กับมาอยู่ข้างครับทางยางหาเอาหนุ่มได้ก็ได้ครับเนาะนี่แหละที่ว่าคบเพลิง อ้ามันจะมีเทคนิคคนอยู่บ้านผมผู้นึงเนาะผมก็เป็นคำเป็นการทำที่บ่ถูกต้องนะครับเนาะผมสิผมสิว่าสิบอกแต่ว่าบ่บอกเขาดอกเขาเอาหลายหลายครั้งแล้วแต่เขาก็ถือตอดประจำ เขาสิมาเขียนสิครับนี่เขาสิเอาสิเขาสิมักจับคบเพลิงสิครับนี่แล้วเขาจะนี่ละ นี่มันเป็นอันนี้เขาว่าเรียกว่า เสียค่างโง่เนาะเสียค่างโง่แล้วมันอยู่จากวิธีแต่ว่าบ่อยู่จากวิธีการป้องกันของนี่เขาเขียนสิครับเขาเขียนสิครับนี่แล้วเขาสิมัดที่กันแล้วก็ เขาจะมือเพียงสิครับนี่หางมิมอยู่นี่บ่นี่นั่นล่ะครับมันสิตอดเจ้า ง่ายๆเทคนิคง่ายนี่เอาไม้ดามครับสิมัดลงไปเขาอยู่ไกลชี้มันกับมันตอดครับผมว่าจะบอกแล้วว่าจะเสียเสียจะสอนแค่ว่ายน้ำอยู่เนาะ <laughs> เทคนิคง่ายๆมันเขาเรียกว่ากันนี่เขาเรียกว่า เสียงโง่เสียงโง่พึ่งกับผมนี่แหละให้เสีย เขาไม่จำเป็นต้องจับพึ่งสิไหมเขาแก้สิจับไม่เจอครับเราเพี้ยนสิไหม แล้วห้างมิมอยู่สั้นกันมาตอดของตัวบัดที่นี่ มันเป็นเทคนิคของผมเนาะส่วนมากคนรุ่นนั้นเขาเสียสีนะครับไอ้ต้อมไอ้ต้อมคนทำมาหากินเฮ็ดเวียกครับผมแหละแต่ว่าเป็นวิธีที่บ่ถือแต่ว่าถือสำหรับเขาเขาคือถือตอดแต่ผมชั่วครับนี่เอาไม้ดามของจริงครับนี่ นี่จะได้กับว่าถือตอดครับผม แตนตอดตรันเต้นตำตรอตรายครับผมนี่ล่ะแกว่าจะถือตอดเพราะสิบอกอยู่เขาจะถือว่าสอนแค่ไว้น้ำเนาะนี่ครับเทคนิคง่ายๆของผมรับตากับไม่มีตาครับผมนี่ อ่านี่ผม นี่เทคนิคง่ายๆครับนี่เสียให้ประมาณครับนี่ เอาไม้เอาไม้ดามครับมันมันสิไกลมันสิไกลจากข้างมิมน้อยนึงนะครับเนาะมันสิมันก็บ่สามารถมาต่อเขาได้ไอ้พวกที่เอามือไปจับรถนี่กันโอ้ยร้อยทั้งร้อยครับโดน ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ก็เรียกว่าคบเพลิงครับมัดประมาณนี้ครับเฮ็ดเฮ็ดเลนเฮ็ดหัวไปนะครับว่าจำเป็นตรงนี้หรอกเฮ็ดไปสวยงามจังน้อยนะครับเนาะเฮ็ดย้ำคือจากของนั่นละเฮ็ดล้อคือจากของเนาะ ว่าจะบอกเป็นนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเขาเรียกว่าพูดไฟรับที่ไฟดับเอียงอะไรเอียงวะ ไฟแรบเอียงว้าผมจำว่าได้ครับ <laughs> ความจำไม่ดีค่อยดีครับเนี่ยครับว่าเถ่าตะแขวเอลยังดีครับผม <laughs> ประเภทเอลผมนี่โอ้ยเห็นว่าครับสายพานลงสีจุ๊บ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 กับลิ้นกับประมาณนั้นละ โอเคครับลุยเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาขึ้นกับไฟดิ โอ้นี่ครับเยี่ยมไว้เยี่ยมไว้อยู่เยี่ยมไว้อยู่ เป็นไรเพื่อนจานมาครับอยู่ของหัวครับมันนี่ อ๋อนี่ครับผมไฟแช็กหนึ่งอัน ไฟรอยคอยเธอครับผม <laughs> นี่ครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องผมเอาแบบชัดๆให้เบิ่งครับเนาะผมสิ ทำการแสดงครับผมนี่ละ ทำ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  ทำเกียบปดสอบบู๊เป็นไงครับผมเอาทำกันเนาะตั้งกล้องผมเสียเวลาครับผมเสียเวลาทำมาหากินครับผมสิบเพศภารกิจหลายอย่างครับผมนี่ละ นี่เป็นขาตั้งกล้องชนิดพิเศษครับซื้อมาล้านกว่าบาทครับสนใจทักแชทครับผม นี่ครับผมเด็กเจ๋งบ้านะครับ บอกเป็นนะเจ้านี่ละ เฮ้ยบอกเห็นว่าเฮ้ยเห็นบ่เจ้าบอกครับผม เห็นบ่เห็นบ่เดี๋ยวผมลองไปต้องพาไปสิไปชี้เป้ากันเนาะ ว่าผมซะละ เฮ้ยน้ำตาจะไหล เดี๋ยวมันไกลผมครับเอาไกลๆจังไหมนะมันก็สิสถานการณ์เนาะนี่เอา เอาไปถือไปน้ำโอ้อะไรครับมันสิรุด นี่ครับผมเป็นพังแล้วคือแองแซงม้าได้ครับขาดสภาพของครับช่วงนี้เนาะ <laughs> โอ้ยเขาเข้าใจสำนายทุกสายทุกสายสำนาย นี่แหละครับกำลังสร้างเนื้อแต่ไม่สร้างตัวผมนั่นละนี่ครับโอ้ย แน่ๆเดี๋ยวจอบมาทำกันนะครับ <laughs> ยังไม่สอบครับผมหน้าขั้นตอนต่อไปขออนุญาตตั้งกล้องเลยนะครับน้อง โอ้ยมันไม่ได้แก้ครับชีวิตนี้มันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับผมนี่ละมันบอกดินทั้งกันครับผม ต่อไปครับผมใช่ละ นี่ครับผมไฟรอยคอยเธอครับผมทำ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 พลัมทำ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 โอ้ยจะน้ำตาแล้วเจ้าเนาะนี่ครับผมเนาะเทคนิคง่ายๆนะครับเนาะ อันขั้นแรกนะครับเนาะ เก๊กรอครับผม <laughs> ถ้าไม่ตายผม <laughs> ผู้ใดผู้นั้นก็ต้องห่วงเปิดอาลาครับผม เอาง่ายๆผมจะขอแต่งแต่งทางเคยแต่งทางนะครับเนาะเบิ้งเบิ้งได้เบิ้งได้เบิ้งสักหน่อย นี่ผมจะแต่งซะโอ้นั่นนั่น เรียกว่าแต่งทางเก็บทางดีจังน้อยครับให้เปิดอาลาครับให้เรียน นี่ผมนี่แต่งทางสักหน่อย ลังเล็กลังน้อยกับน้ำหวานด้วยกันผม โอ้แม่นใจเย็นทำได้กันอันนี้เก่งใบเขาที่ศึกษาเป็นไงครับผมว่า แต่งทางครับผมเพื่อทิศทางนี้ทีไรครับผมมันพึ่งมาเปิดอาลาครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเด้อ ไฟรอยคอยเธอพนะพนวานะครับเนาะ นี่ครับผม โอ้นี่เป็นฉากเสียงตายนะครับเห็นไหมซาร่า อันนี้ฉากแบกิวนะครับผมแบกิวครับผมแบกิวจะเข้าไปป่าโอ้โห โอ้โหนั่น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  มันมาแล้วครับมันเริ่มมาแล้ว ผมมันกินกูดอบักลาเอ้ยประเภทบีบมันนะ นี่ครับพึ่งไต่ครับไม่ใช่ต่อไต่โอ้นั่นนั่นนั่น อ่านี่ผม ต่อไปครับมันแตกบึ้งๆมาแล้ว ต่อไปนะครับผม ผมจะทำการจุดไฟผมเขาเรียกไฟรอยคอยรักครับผมนี่ครับผมกระเป๋าคู่ใจครับ นี่ครับผมราคอสครับไม่ใช่ราขึ้นโอ้ราขึ้นไม่ใช่ราคอสครับผมโอ้ยนะ นี่ผม นี่ครับทั้งหน่อยก็มันเป็นอะไรเนาะได้บ่ได้เอาครับคอยเอาเนาะ อ่านี่ผม ผมเป็นคนชอบเอาครับผม <laughs> เอาทุกอย่างครับโอ้ยนะ เอาคนก็ได้เอาก็ได้เบิดล่ะ ไฟลอยครับโอ้ยไฟลอยเอครับผมโอ้ยไฟลอยคอยรักครับผมประมาณนี้ครับนอนนอนเนาะนี่ครับผม ติดมันเนาะบัน อ่านี่ครับผม ผมจะเดินเข้าไปเลยครับเนาะนี่ครับยางครับผมยางสาวขาสาวขาครับไม่ใช่สาวว่าว โอ้ยหัวดีดซะเนาะ นี่ผม อ่า โอ้แสดงว่าโอ้ยมันชุ่มชื้นครับผมโอ้เสียงมันสูงครับผมโอ้ได้รถได้การมาเนาะ ตอดกูสิเนาะ โอ้ย <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล จังว่าของโอ้อยากอายใช่ไหมทีนี้ไม่อายครับผมอายทำไมเนาะ รอสักอย่างครับผมก็ว่ารอเลือดได้ครับผมรอไม่เทียบไม่จะแดก อืมก็กินแดกครับผม นะวิธีจุดคบเพลิงครับผมประมาณนี้ครับเนาะโอ้เนาะ นี่ครับผมเขาเรียกว่าดังไฟครับผม มันคือติดซ้ำนี่นะท่านบัน โอ้คือเสียเชิงเถอะโอ้ตายตายตาย โอ้เสียเชิงเขาเรียกว่าเสียเซิงครับผม ประมาณนี้ครับเนาะนี่เนาะเนาะนี่ครับนี่ละ โอ้เชื้อเพลิงมันไม่ค่อยดีครับมันซุ่มครับมันซุ่ม นำกูซะละ นี่ครับได้กันได้เสียครับมีการได้เสียเกิดขึ้นแค่นี้ครับ เราก็แย่เข้าไปครับแย่เข้าไปทั้งไปครับทั้งไป เดี๋ยวทั้งไปเลยครับทั้งไปเลยมีการน้องเดี๋ยว โอ้ยมาสมบัติท่าน โอ้ได้ครับได้ได้การได้เสียครับได้เสีย อ่านี่ครับผมโอ้ยจะหั่งหน่อยอ่ะค่ะเออมีมีครับมีอยู่เออ แดงกัดครับผม โอ้ยวิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ยคิดก็เป็นแมลงวันครับผม ต้องหมดอยู่แล้ว โอ้ยเนาะ โอ้ย ฟางมาชุ่มก็มาชุ่มน้ำครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ครับผม ทำ สี่ห้าครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับน้องแต่สำน้อย นี่ครับผมมันเป็นประมาณนี้ครับเทคนิคนะครับจะไปเยอะไปเสียผู้ใดไปได้ขายจะไปเสียพันเร็วพันเร็วจะไปเสียได้ขายนะครับพันเร็วดิเชื่อถือไม่ได้ครับถ้าอยากได้มีมได้ต้อยคอเพื่อเอาดีๆก็ได้พันอีพอกูดูมันนานเขาโรงพยาบาลครับผม <laughs> นี่ครับเรื่องคนทำมาหากินกับผมไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่ไม่คือไม่คือ อยากได้ขอเพิ่นเอาเพิ่นนะเพิ่นว่าเนาะ เอาบิ่มให้ผมว่าทั้งหนึ่ง ไปผมขายเห็นเนาะผมขายได้ห้าสิบบาทครับผม โอ้ยกูให้กูมึงก็คิดหลายคนนี้เนี่ยกูคือตื่นแต่ว่าตอนหาตัวมานะโอ้ยก็เจ้าเนาะว่าสว่าเนาะ ก็อยากได้ขอเอาเนี่ยครับเพิ่นว่าเนาะ ยังไปขอมันก็ยังไปหักเลยต้องนำซะแบบนี้โอ้ยสมองคนดูสมองครับผม เทคนิคง่ายๆครับผมเอาแบบผมเนี่ยผมมีผมมีถือเทคนิคผมมีถือครับถือตอนแปลว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับผม <laughs> นี่ครับนี่สองอันเนาะ โอ้ยเนาะเฟี้ยงมันซุ่มเฟี้ยงมันซุ่มสุดมันหนีไปแล้วต้อง สุดเลยได้สุดเลยได้ล่ะสุดเลยได้ล่ะว้า เอ้หมานี่ โอ้ยอายจังว่าครับเรามัน มันมันเป็นแค่ว่าผิดพลาดทางเทคนิคครับมันเฟี้ยงมันน้อยแล้วเนาะ ว่าเป็นไรแต่ก็ไม่เป็นไรนะเป็นไรนะสาวๆ อันนี้เขาเรียกว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับผมนะพยายามเสียทีเสมออะไรเนี่ย พูดถึงนำเลยเนาะ เป็นอีกรอบเนาะอีกรอบเนาะพยายามมันต่อที่กันเลยว่ากันได้เนาะโอ้ย อายจังไรโอ้ยจังเลยครับผม แน่ อย่าว่ากันเด้อหล่ะเอ้ยยินละ นี่ผม แล้วเสื่องคนเสื่องคนเสื่องว่ากันยังเสื่องผิดพลาดอยู่เนาะครับภาษาสั้นสิเป็นหยังมันบ่เนาะเนาะเนาะอุ้ยเจ้าเนาะ เดี๋ยวครับเอาไหมเอาไหมไม่เป็นไรครับผม สีเทายังมีพันนักปราชญ์ยังมีพลังครับผมแบบว่าอย่างนี้เนาะ แล้วผมงานนี้ไม่พลาดครับผม ก็ได้ก็ได้กินทำไมเตียงเนี่ยผมไม่กินละหมอเขาบอกผมเป็นความดันเป็นโรคเบาหวานครับ ช่วงนี้เป็นโรคซับจางนะครับโอ้โรคซับจางชนิดเฉียบพลันนะครับโอ้ตาสีไหลนี่ เราเรียกว่าเป็นเป็นโรคซับจางพนะ โอ้เนาะเนาะสูเราได้บาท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 นี่โอ้แม่นได้ผมมีตัวสูแต่มันบึงมาแล้ว โอ้ยน้องผมเสียอายแต่บัดไม่เป็นไรครับผม <laughs> โอ้ยเสียเชิงชิบหายเลยวะ อันนี้อันนี้มีวิธีทำที่ไม่ถูกต้องนะครับ <laughs> โอ้ยหากินหัวมึงไง ได้ได้คือกันครับได้คือกันได้คือกัน โอ้จะหายได้บัดจะหายได้บัดท่านี้ว่าท่านี้จะหายได้บัดเนี่ย เป็นจังไดก็คือ เริ่มศูนย์แล้วครับเริ่มศูนย์แล้วนะครับนี่ศูนย์ไม่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองครับนี่นี่นี่ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย่อยเป็นไงครับผมเจ๋งมา ผมผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมเริ่มศูนย์แล้วครับผมเริ่มจะหายแล้วผมไม่ไม่รอมาแล้ว นี่ครับผมเริ่มจะหายแล้วผมไม่สนใจแล้ว ทลายซ้ำมิมครับผม ผมเริ่มใจหายแล้วครับผมไม่ได้สนใจจะมิมแล้ว นี่ผม โด แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะเอา โอ้ผมจะผมจะหยอกมิมเขาเรียกว่าหยอกผึ้งครับผมโอ้นั่นนั่นนั่น ผมเป็นหวานด้วยล่ะ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ไฟไม่แรงครับผม นี่จากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย่อย งามขึ้นมาเมื่อ เงียนเห็นมองนางฟ้าจำแรงเป็นไดเขาเจ๋งวะ นี่แครซัมมิมครับผม นี่ครับผมเป็นไดเจ๋งมาก อ่าเราจะทำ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 การถ่ายทำกันใหม่นะครับเนาะสิพายางตอกตอก นี่ผม นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนครับผม นี่ผม อ้าวไม่ได้ไม่ได้คุยนะครับไม่ได้คุยนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมภาษาสำน้อยนี่ครับโอ้ขอที่โรงแจ้งเสนอนะครับเนาะเปิดการอ่าแสงสว่างนะครับเนาะ นี่ครับผมโอ้ยเนาะ มีใครอยากอ่างนะครับเนาะใส่แดดสักหน่อยก็นะ เดี๋ยวผมเนาะเดี๋ยว อ่าประมาณนี้ครับเนาะโอ้โอ้แต่ว่าหางโอ้แต่ว่าห้างสีห้างนะครับแต่ว่าได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ครับผมจะค้างไว้จังหน่อยครับเนาะ อะไรวะไม่ได้เท่วะ อ่านี่ครับเอาอีกแล้วอีกแล้ว นี่ครับได้อยู่ได้อยู่เป็นไหนครับเจ๋งวะ โอ้โอ้อะไรกูซะล่ะ <laughs> โอ้เดี๋ยวครับผมขออนุญาตแป๊บนึงครับขออนุญาตตั้งกล่องน้ำนอนนี่นานนะ เอ้ยเนาะรอครับรอปวดรอพวกครับผมประเภทผมนี่ มันจะไล่แมงมันไล่แมงโอ้ย โอ้ นี่ครับนี่นี่ออกโทรทัศน์ออกโทรทัศน์จักหน่อยนี่ครับผมโอ้ นี่เขาเรียกว่าเปิดอาลาครับผม นี่นั่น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  ได้คือกันผมได้อยู่ได้อยู่ อ่าแล้วก็เปิดอาลาครับผมได้แล้ว เตรียมตัวออกเดินทางได้ครับผมนี่ครับผมเปิดอาลาครับผม อ้ามจบภารกิจหนึ่งอย่างครับผมเอามิ่มผม ไม่มีโดนต่อยครับผมนี่ครับผม เอาเองนักเลงพอครับผมนี่ครับหนึ่งรังเล็กๆครับผม ไปครับผม อ่าสวัสดีผีเลี้ยงหัวครับผมกลับแล้ว